ไปไปยังวะ
Over the edge, feel like I'm floating through
รอแบบ
the air.
ครับคอนติ
The pain I felt is paid for, all is said and done.
ฟิวนี่โดนเราตายได้เลยนะ
Oh,
โอ้ย
I am restricted, fixed upon the web.
<laughs> น่าจะไม่มีฟิกเกอร์นะ
I need to kick the habit that my mind is breathing in.
ปกติ ติดไปแล้ว นี่ ติดแล้ว
Break out, I've got to see.
ตาย รอเขา
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
เกมตึงจัด โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้ว <coughs> ก็ขออภัยสำหรับไฮไลท์มวยด้วยนะครับไม่สามารถทำได้นะมันอัดคลิปได้สองสามคลิปมันก็อัดไม่ได้แล้วนะครับเนื้อที่เต็ม อ่ะเกมนี้ก็จะมาสอนเล่นอ้อยกันนะ จริงๆก็อยากจะเล่นตัวอื่นนะแต่แบบคอมแบบนี้มันไม่รู้จะเล่นฮีโร่อะไรดีนะครับ เล่นคีร่าก็ยากนะครับ เล่นเอ็นดอร์ก็บ่ได้ ฟาร์มไปก่อนนะ ต้นเกมนะครับเกมนี้คอมทีมโน้นเขาสายแบบโป๊กๆนะครับ แบบจับตัวยากๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย วิธีรับมือกับแผนนี้ก็คือ โถมและดัก สวย คือเราอย่าไปวิ่งไล่เขานะครับเฮ้ย flicker นั่นแหละ รอ mage นิดนึงนะ โอเคตีเพื่อนนั่นแหละ ซิลจบบนนะครับ ขึ้นขวาแล้วกันนะครับเพราะเกมนี้เนี่ยเราแบบเจอสายโป๊กนะครับ ออกดาบมาเดี๋ยวไม่ทันได้ทำอะไรตุยก่อน เรียน่าเขาฟิกไปแล้วนะ ไม่อยากเสียเลือดนะครับ <coughs> อ้อมไปแล้วกัน ทำไมไฮยาเตะอยู่บนวะ ไป เรียน่าเขา flicker ไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่ได้เลยนะ เล่นได้นะเพื่อน โอ้ยรอด <laughs> รอด เย่ เมื่อกี้แบบใครวิ่งมาวะลิเลียน่าหรือเปล่า เกือบตุย เวลาเล่นก็พยายามอ่าน skill ดีๆจำ skill ดีๆนะครับว่าใครใช้อะไรไปบ้างนะ เลียน่าฟิกเขาน่าจะกลับมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการคาดเดานะครับไม่ใช่แม่นเสมอไป รับเว็บกลางก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย ก็จะป่าอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเข้าได้นะ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out.
รอเลย นิ่งไว้
This far, don't know how. I see danger in your eyes.
สวย เล่นได้เนี่ย สวย เฮ้ย เอาตีออกเลยนะครับเมื่อกี้นี้ไม่อยากเสียเลือดนะ พยายาม save เลือดไว้นะครับเวลาเล่นประมาณ rank เนี้ย rank แบบ เกือบห้าสิบดาวห้าอะไรเนี่ยมันเขาแบบพอเราแบบเสียพื้นที่อะไรไปเนี่ยเขาจะเอาเยอะนะครับ นี่เราก็ไม่ต้องรีบเคลียร์นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนด้วย นะถ้ารีบเคลียร์ไปเดี๋ยวเราโดนลิเลีย poke ฟรีนะครับ โอเค มีอะไรก็ฟาร์มต่อนะครับ สวยครับ <coughs> ซิลรีบโผล่อย่างนี้เนี่ยเราเอ๊ะ โหดไปไหนของกูนะ <laughs> เข้าได้เลยนะ อุ้ยเอาเยน่าไม่ลงแล้วนะครับทีมโน้น โอเคได้ฟรี แบบซิลซิลเล่นอย่างนี้ซิลจนกว่าเราแล้วนะครับ โดน offlane solo queue ซะด้วย mage เติมบนนะเพื่อน เราไปปิดได้ เอา เกินไปเพราะวะ <laughs> เฮีย โหนเลยป้าย ตีไป ตีไป โอ้โหเจ็ดคิวแล้วเหรอเยน่าเวลาออกขวาน skill สองมันจะ cooldown ช้านิดนึงนะครับเก็บไว้ด้วยก็ดี พยายามเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น flicker ไปยังวะ ตาย เกือบไม่ได้ บอลโดนแก๊งสองนะครับเลยตาย รอให้เตะรับ wave นะ รับละ ยัดอันติ ถ้าเราเล่นแบบคำนวณอนาคตได้สักสองสามจังหวะเนี้ย ก็จะเล่นเล่นง่ายขึ้นเยอะ ออกมาก่อนนะ มูลาดแตกฟรีอยู่ ยังไงดีเพื่อน โคตรอึด ระวังเขาโยนดาบมานะครับ เล่นอย่าไปใจร้อนใจเย็น ลูเมียอันติสวยมาก ไปกันก็ได้เพื่อน ยืนบ่อเพื่อนดีกว่านะ เลือดเต็มไวดี ไป เอ้ยเลนาเนี่ย ฟิกแล้ว เราเข้าพลาดนะครับ เราก็มี skill ออกอยู่นะ
ไม่ติดขึ้นขีดเดียวจ้ะ
ฮะ มันคือเร็วแท้
ไอ้อ้วนก็หนึ่งนาทีไงจ๊ะ กินยำดีกว่า ไว้ให้นาล่าดูอยากดูนะ อาบน้ำดีกว่า
ซิวนี้โดนเราดักตายได้เลยนะครับ โดย <laughs> ไม่ได้ทำตีนะ เฮ้ย เรียบร้อย double kill เฮ้ย อ้าว ไปไหนวะ เรียบร้อยนะฮะ แบบ sense เราดีกว่านะครับ ได้กลางไหมเพื่อน ได้กลางก็คุ้มแล้วนะ พยายามขยันเอา object เยอะๆนะครับ เวลาเล่นป่านะ เยน่าถ้าออกทอยยืนสบายแล้ว เคลียร์แล้ว โอเค ยืนเทรดกับซิลสบายเลยนะครับ ถ้าขึ้นทอยมาเยน่า รอก่อนนะครับ พลาดละ อ้อยมันก็โกงอย่างนี้แหละครับ เวลาเราเข้าพลาดเข้าอะไรก็มี skill ออกนะ พยายามอย่าเสียเลือดมากนะครับ สวย อื้อหือ โอเค เมื่อกี้แบบ stack ส้มมันฟันช้านะทุกคนนึกว่าแบบจะฟันไปแล้วก็เลย ulti ออกมานะครับ ไม่งั้นมูลาดตุ้ย เฮ้ย สมัยนี้มันซื้อของล่วงหน้าไม่ได้นะมันต้องจัดกันแบบเนี้ย เล่นได้ หยุดเกิน ไปละไม่อยู่ละ ใจเป้ามาเข้ามาก็เฮ้ย เดทเขาขึ้นใช่ไหม แสดงเขาอยู่บูเยอะนะครับ เวฟล่างกำลังเข้านะ แดด โอเค เขาน่าจะไม่มีฟิกเกอร์นะ ล่วงไปหนึ่ง รีบเอารีบไปช่วยเพื่อนครับ จังหวะนี้ถ้าเราปิดสวยเนี่ยเอ้ยให้เตะ โดนนะเพื่อน อุ้ยโหนสองแตกพลาด โหนสองแตกพลาดนะครับเมื่อกี้เอ้ยอ้าว มันติดไปแล้วนี่ แดด ตายนะครับ เราเข้าสุดมากนะครับช็อตนี้ ขอบอกหน่อยเพื่อนขอบอกหน่อยเพื่อน ขอบใจมาก <laughs> เดี๋ยวเขาก็เรียกรวมเองนะครับเราไปสปิดบนก็ได้นะ เราไปสปิดบน ทำเวฟไปแล้วนะ เล่นไหมเพื่อน อ้าวไม่เหมือน TikTok เลยวะ ยังไง แดดไปแล้วเนี่ย สวย ติ๊กเกอร์ ตีไปแล้วซิว
I've been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously, so I don't repeat history. And people
ซิลมีแข่งนะเลยรอดไปได้นะครับ
Bad enough to get a C, they'd rather just go leave it be. And uh, this journey, I've been on since thirteen, working hard and learning, never stopping searching.
<laughs> ตายแบบชิวจัด
Passion hurts me, I took action working, writing down these words. No, I'm not okay, I just
พอคองก็ได้นะครับ
I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting
เดี๋ยวให้บูแครี่เราไปเวทบูเขาแล้วกันนะ
so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll
ทำเวฟกลางสักนิดนึง
something left, and I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end, no.
ซิวน่าจะดักนะครับ ซิวไม่ดัก งั้นเราจะดักแทน สวยเพื่อน จะไม่กลับตอนนี้เพื่อน
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow.
มาปิดอยู่ นะ
You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn
มีแข็งอีก โอ้โห
I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it 'cause
อยู่ตัวนี้เขามีของดี
all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, 'cause you hold the power as long as you're driven. Make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that?
อ๋อจะตายนั่นแหละเพื่อน
Make them take it all back. Don't tell me you believe that.
เขียวแตก
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
ดีก่อน ขึ้นเป็นทอยก็ได้ ถ้าจะแรงขนาดนี้ เอ้าทิ้งสแต็กไว้อย่างนี้
Gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man.
ไงดีเพื่อน
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just
โอ้อันตีมาแล้วด้วย
hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
ให้เตะฟรีอยู่นะเพื่อน
On all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
สวย
There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all
เวลาเกมเรานำแบบนี้เนี่ยเราทำสามทางสู้ไปครับ ง่ายนะ ถ้าแบบเราทำสามทางให้เขาเคลียร์อย่างเงี้ย <laughs> เราก็ได้พื้นที่แล้วนะครับ ถ้าต้นเกมเขาไม่เสียมากนี่เขาอาจจะสวนเราเราแบบแพ้เลยก็ได้นะครับ นี่เขาเสียเยอะเกินนะต้นเกม เกมก็จะตึงๆหน่อยนะทุกคน แรงสูงมันก็ปกติอยู่แล้วนะครับ ผมซื้อเคียวก่อน แต่ตอนนี้ผมโคตรกระตุกเลย เล่นเล่นตอนเช้าอากาศมันร้อนนะครับ เครื่องมันเลยร้อนตาม <coughs> ให้เตะแยกสปีดบนนะครับ เราขึ้นไปเก็บได้ กดลากไปแล้ว เรามีก็เกิดนะ เราจะเข้าสุดเลยก็ได้ อันติไปแล้ว แข็งยัง มีเกิด โอเค ชนะ เกมตึงจัด เอ้ยคือเวลาเล่นนะครับ เวลาเล่นก็ไม่มีอะไรมาก ใจเย็นๆ อ่าน skill แล้วก็คำนวณว่า skill หนีเนี่ยเขามีกี่ช็อตกี่ช็อตนะครับ อ่า แค่นั้นเอง ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะทุกคน สี่สิบหกดาวแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เวลาเล่นป่านะครับ ไปทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe สักนิดนึงนะ เสียงเป็นไรเนี่ย <coughs> ไปละทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ